กศน.ตำบลหนองอิเฒ่า ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานไตรมาส สามถึงสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การบริหารงานของนางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาดดังนี้ นางมาริกา มาระเต ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นายธวัชชัยศรีขัดเขา ครูกศน.ตำบล นายวรพัฒน์รุ่งรังสรรค์ ครูกศน.ตำบล การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลหนองอิเฒ่า รับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เจ็ดสิบเก้า คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ คน กิจกรรมโครงการที่ได้ดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการประถมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ on hand และ onsite โดยปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด โครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับนักศึกษากศน.โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยสำหรับนักศึกษากศน.โครงการเรียนรู้สมุนไพรต้านภัยโควิดสำหรับนักศึกษากศน.โครงการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบล โครงการพัฒนาวิชาการด้านโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต สำหรับนักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยกับการเลือกตั้ง การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเรียนรู้สมุนไพรต้านภัยโควิด การศึกษาเพื่อเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มอาชีพสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรวิชาการทำน้ำยาล้างจาน การศึกษาตามอัธยาศัย นำสื่อหนังสือพิมพ์ นิตยสาร วารสาร ลงพื้นที่หมุนเวียนสื่อยังบ้านหนังสือชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คนในชุมชนได้รับความรู้และได้อ่านหนังสืออย่างทั่วถึง งานตามนโยบาย ประชุมประจำสัปดาห์ และประชุมประจำเดือน เพื่อรับฟังนโยบายการดำเนินงาน พร้อมทั้งมอบหมายภารกิจงาน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมหลักสูตรดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากกลุ่มออนไลน์และออฟไลน์ เข้าร่วมโครงการจัดการและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกายและจิตและสมองของผู้สูงอายุ เข้าร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ปรับภูมิทัศน์ภายนอกและภายใน ณ กศน.อำเภอยางตลาด โครงการการเตรียมความพร้อมการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิทยากรให้ความรู้โดยนายสรรเพชร ศิริเกต ครูชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนาปรับปรุงบุคลากร งานภาคีเครือข่าย กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้ปลูกป่าเนื่องในวันสำคัญของชาติวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณป่าบ้านโคกใหญ่ด้านหลังเทศบาลตำบลบัวบานบ้านโคกใหญ่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สิบแปดตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร กศน.ตำบลหนองอิเฒ่าขอจบการรายงานผลการดำเนินงานขอขอบคุณและสวัสดีครับ